ในประเทศพม่าใช่ไหมคะมีเจดีย์แบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะคือเป็นเมืองแห่งเจดีย์เลยก็ว่าได้ในส่วนนี้ค่ะพระอาจารย์ สมนึกคะอยากจะเรียนถามพระอาจารย์ค่ะว่าเจดีย์ในพม่าเนี่ยเขามีความเชื่อหรือความนิยมอะไรที่สร้างเจดีย์กันจำนวนมากขนาดนั้นคะ
ในส่วนของการสร้างเจดีย์ในพระพุทธศาสนาเนี่ย
ค่ะ
หลักๆที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเจดีย์อย่างน้อยก็มี4ประเภท
ค่ะ
คือพระธาตุเจดีย์ พระธรรมเจดีย์บริโภคเจดีย์แล้วก็
อุเทสิกะเจดีย์
ค่ะ
ชาวพม่าเนี่ยเรียกว่าสร้างทุกแบบเลยและโดยเฉพาะพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ก็มีครบเลยมีครบทุกอย่างในนั้นเลยสืบเนื่องว่าเวลากษัตริย์เนี่ยได้ขึ้นครองราชย์ เขาก็จะ บ้านเราก็จะมีการเฉลิมฉลองอะไรแต่เขาไม่ย้อนไปในยุคการสร้างพระเจดีย์ชเวดากองสืบต่อมาเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ยังเป็นทรงกลม อยู่นะจริงๆพระเจดีย์เป็นทรงกลมอยู่คล้ายๆมหาธรรมกายเจดีย์เราเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็มีการสร้างขึ้นมาโดยเอาน้ำหนักตัวเนี่ยสมมุติเราน้ำหนัก60กิโลกรัมก็จะเอาทองคำเนี่ย60กิโลกรัมเนี่ยมาโปะมาทำเป็นแผ่นแล้วก็โปะพระเจดีย์อันนี้นอกจากจะกษัตริย์แล้วเนี่ยเศรษฐีก็ยังทำ
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐี เมื่อเป็นเศรษฐีได้ถึงวันเกิดถึงฉลองอะไรก็ตามแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยทหารที่ได้ยศได้ตำแหน่งหรือเป็นนายกเนี่ยก็ยังมีค่านิยมที่จะสร้างพระเจดีย์ที่จะ
ค่ะ
ถวายเป็นพระพุทธบูชาอยู่แต่ถ้ามามองบ้านเราเนี่ย บ้านเราเนี่ยจะมีเจดีย์อยู่ประเภทหนึ่งที่เอาไว้ใส่ อัฐิคนตายแต่ไปถึงพม่าแล้วเขาไม่มี
ค่ะ ทำไมอะคะพระอาจารย์
เขาจะอย่างน้อยเนี่ยเจดีย์ที่เขาจะสร้างเนี่ย
ค่ะ
เป็นเจดีย์ที่เกี่ยวกับพระพุทธรูป แต่เราเห็นเจดีย์นะองค์เล็กองค์ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าจะไม่มี พระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ข้างในแต่ว่าจะเป็นเจดีย์ที่เรียกว่า
อุเทสิกะเจดีย์
เป็นเจดีย์ที่เอาพระพุทธรูปไปวางไว้ทั้งทุกทิศทุกมุมเลยของเขา
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะถวายเป็นพุทธบูชา
อืมค่ะโอ้น่าสนใจมากเลยนะคะ